การประคองความเป็นหนึ่ง ความรู้ส่วนนี้มาจากคัมภีร์เต้าเต๋อจิงค่ะ เนื่องจากเต้าเต๋อจิงเป็นคัมภีร์ที่มีความละเอียดค่อนข้างมาก ผู้เขียนก็จะค่อยๆทำคลิปออกมาอธิบายทีละตอนทีละตอนเนอะ 1 คือสภาวะก่อนก่อกำเนิดฟ้าดินและสรรพสิ่ง ซึ่งเป็นสภาวะของเต้าเต๋อ คือไร้รูป ไร้เสียง ไร้ตัวตน อยู่เหนือความดีและความชั่ว 2 คือสภาวะหลังก่อกำเนิดสรรพสิ่งไปแล้ว จึงเกิดของคู่ตรงข้าม แยกเป็นสอง มีดีชั่ว ขาวดำ ชนะแพ้ สูงต่ำ สั้นยาว ฉะนั้นเพื่อจะกลับฟื้นคืนรากเดิม จึงต้องประคองความเป็นหนึ่ง สภาวะก่อนก่อกำเนิดฟ้าดินและสรรพสิ่งเป็นอย่างไร ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับองค์ธรรมมารดา หรือที่เราเรียกกันในภาษาจีนว่าเหลาหมู่กันก่อนค่ะ ในคัมภีร์วิสุทธิจิต ไท่ ซั่ง ชิง จิ้ง จิง ท่านเหลาจื่อได้อธิบายไว้ว่า สรรพชีวิตก็คือวงกลมแต่ละวง พระผู้สร้างทรงใช้ความสงบนิ่งเคลื่อนไหวในการสร้างสรรพสิ่ง ด้วยการลากเส้นรอบวงไปเรื่อยๆ โดยมีจุดศูนย์กลางสงบนิ่งเป็นรากฐาน จึงเกิดวงกลมสมบูรณ์ขึ้นอย่างมีหลักการ จุดศูนย์กลางที่ให้กำเนิดวงกลม ก็คือขุมพลังมหาศาลที่ให้กำเนิดสรรพสิ่ง หากขาดจุดศูนย์กลางนี้ ก็ไม่สามารถสร้างสรรค์สรรพสิ่งได้ เราจึงต้องเข้าให้ถึงจุดศูนย์กลางอันเป็นความว่างที่บริสุทธิ์สงบนี้ เพื่อกลับฟื้นคืนญาณเดิม ขุมพลังมหาศาลที่ให้กำเนิดสรรพสิ่งนี้ มีชื่อว่า องค์ธรรมมารดา ความสงบนิ่งเคลื่อนไหวที่ใช้สร้างสรรพสิ่ง ก็คือเต้าเต๋อ หรือแปลเป็นภาษาไทยว่า องค์ธรรมและองค์คุณ และมีอีกชื่อหนึ่งว่า สัจธรรมและคุณธรรม สรรพสิ่งรวมทั้งมนุษย์จึงก่อกำเนิดจากเต้าเต๋อ และดำรงอยู่ในความล้ำลึกของเต้าเต๋อ จึงต้องเร่งฟื้นฟูญาณเดิม จื้อซิ่งเต้าเต๋อ ธรรมญาณตนก็คือสัจธรรมและคุณธรรม เพราะสิ่งที่ก่อกำเนิดจากธรรมก็จะมีคุณสมบัติเดียวกับธรรม สิ่งที่ก่อกำเนิดจากคุณธรรมก็จะมีคุณสมบัติเดียวกับคุณธรรม เต้าเต๋อมีคุณสมบัติคือไร้รูป ไร้เสียง ไร้ตัวตน ธรรมญาณของสรรพชีวิตจึงมีลักษณะไร้รูป ไร้เสียง ไร้ตัวตน ในภาษาจีน อักษรเจิ้ง แปลว่าเที่ยงตรง มาจากอักษรสองตัวรวมกัน คือจื่อ แปลว่าหยุด และอิ แปลว่าหนึ่ง มีนัยว่า หยุดอยู่ที่ความเป็นหนึ่ง หนึ่งก็คือความเที่ยงตรงเป็นสัจธรรม คือความสมบูรณ์ดีงามสูงสุด ในคัมภีร์ต้าเสวียจึงกล่าวว่า จื่อหยีจื้อสั้น หยุดอยู่ที่ความดีงามสูงสุด ความสมบูรณ์ดีงามสูงสุด ก็คือสภาวะก่อนก่อกำเนิดฟ้าดินและสรรพสิ่ง ที่ทุกสิ่งยังไม่แตกเป็นสอง ธรรมแท้จึงอยู่เหนือความดีความชั่ว และของคู่ตรงข้ามทั้งมวล หนึ่ง จึงเป็นความสมบูรณ์ดีงามสูงสุด ในภาษาของท่านเหลาจื่อ ทุกสิ่งที่เป็นความสมบูรณ์ดีงามสูงสุด จะมีคำว่าซั่ง แปลว่าเหนือกว่า นำหน้า เช่น ซั่งเต๋อจือเต๋อ แปลว่าคุณธรรมเหนือคุณธรรม ย่อให้สั้น ก็คือซั่งเต๋อ คุณธรรมสูงสุด ซั่งสั้น ความดีงามสูงสุด ซั่งอี้ มโนธรรมสูงสุด ซั่งเหริน เมตตาสูงสุด ซั่งหลี่ จริยธรรมสูงสุด ซั่งซิ่น สัตยธรรมสูงสุด ซั่งจื้อ ปัญญาธรรมสูงสุด ซั่งซือ ปราชญ์ผู้มีปรีชาญาณสูงสุด ซ่างเต๋อ คุณธรรมสูงสุด คือการให้กำเนิดหล่อเลี้ยงดูแลโดยไม่แบ่งแยกดีชั่ว และไม่ครอบครองบงการสิ่งใด คือจิตแห่งฟ้าดิน ทั้งคนดีและคนชั่ว ต่างสามารถดำรงอยู่ใต้ผืนฟ้าและผืนดินเดียวกันได้ ซั่งสั้น ความดีงามสูงสุด คือการตอบแทนความดีด้วยความดี ตอบแทนความร้ายด้วยความดี ซั่งอี้ มโนธรรมสูงสุด คือการตอบแทนผู้มีมโนธรรมด้วยมโนธรรม ตอบแทนผู้ที่ไร้มโนธรรมด้วยมโนธรรม ซ่างเหริน เมตตาสูงสุด คือการตอบแทนผู้มีเมตตาธรรมด้วยเมตตาธรรม ตอบแทนผู้ที่ไร้เมตตาธรรมด้วยเมตตาธรรม ซ่างหลี่ จริยธรรมสูงสุด คือการตอบแทนผู้ที่มีจริยธรรมด้วยจริยธรรม ตอบแทนผู้ที่ไร้จริยธรรมด้วยจริยธรรม สร้างสิ้น สัตยธรรมสูงสุด คือการตอบแทนผู้ที่มีสัตยธรรมด้วยสัตยธรรม ตอบแทนผู้ที่ไร้สัตยธรรมด้วยสัตยธรรม สร้างจื้อ ปัญญาธรรมสูงสุด คือปัญญาที่ไม่แบ่งแยกดีชั่ว สร้างซือ ปราชญ์ผู้มีปรีชาญาณสูงสุด ก็คืออริยปราชญ์ที่ประคองความเป็นหนึ่ง หยุดอยู่ตรงความสมบูรณ์ดีงามสูงสุด ความจริงแล้ว ผู้ที่สามารถบำเพ็ญได้ในระดับนี้ ก็น่าจะเรียกได้ว่าเป็นสร้างเหยินจือเหยิน ก็คือคนเหนือคนนั่นแหละค่ะ ด้วยเหตุนี้ท่านเหลาจือจึงสอนให้ประคองความเป็นหนึ่ง โดยอธิบายว่า เมื่อโลกรู้จักความงาม อีกสิ่งก็คือความน่าเกลียด เมื่อโลกรู้จักความดี อีกสิ่งก็คือไม่ดี ทุกสิ่งในโลกจึงมีของคู่ตรงข้าม ทว่าทุกสิ่งก็เหมือนการน้าวคันศร เมื่อน้าวจนสุดแล้วจะมีอะไรอีกนอกจากการกลับคืนของคันศร ของคู่ตรงข้ามทั้งมวลจึงเหมือนหน้ากับหลังที่ตามกันมา ฉะนั้นเมื่อความสำเร็จเกิดแล้ว สิ่งต่อมาที่จะเกิดก็คือความล้มเหลว เหตุนี้เมื่องานสำเร็จลุล่วง อริยปราชญ์จึงถอนตัวออก ไม่ยึดเอาความสำเร็จนั้นเป็นของตน ความล้มเหลวใดจึงไม่เกิดแก่ปราชญ์ นี่เรียกว่าวิถีแห่งสวรรค์ คือวิธีการประคองความเป็นหนึ่ง ประคองตนอยู่บนความสมบูรณ์ดีงามสูงสุด ไม่มีความสูญเสียใด ไม่มีความล้มเหลวใดที่จะเกิดแก่ปราชญ์ จึงได้สอนว่า สิ่งที่ก่อกำเนิดเป็นความมีในโลก มีก็คือไม่มี เพราะจิตไม่ได้ติดยึดไว้ ท่านเหลาจืออธิบายว่า ผู้จะทำอย่างนี้ได้ จะต้องเป็นผู้ที่ดำรงตนอยู่ในความไร้ ก็คือไร้อัตตา ซึ่งผู้เขียนจะมาอธิบายในคลิปต่อไปค่ะ อันที่จริง ท่านเหลาจืออธิบายการประคองความเป็นหนึ่งไว้คาบเกี่ยวหลายบทในเต้าเต๋อจิง ซึ่งผู้เขียนไม่สามารถรวบรวมไว้ในคลิปนี้ได้ทั้งหมด คลิปนี้จึงเป็นแค่เบื้องต้นเท่าที่จะอธิบายได้จบภายใน 10 นาทีค่ะ ก่อนจบคลิปนี้ผู้เขียนขอแนะนำให้ท่านศึกษาคัมภีร์วิสุทธิจิต ไท่ ซั่ง ชิงจิ้ง จิง ที่ผู้เขียนอธิบายไว้ก่อนแล้ว ก่อนที่จะมาศึกษาเต้าเต๋อจิงกันนะคะ เพราะคัมภีร์วิสุทธิจิตเนี่ยคือกุญแจดอกสำคัญที่จะเปิดประตูสู่ใจกลางของเต้าเต๋อจิง ซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ เพราะแม้แต่วัชรปรัชญาปารมิตาสูตรของพระพุทธองค์เนี่ยก็มีอริยสัจสี่เป็นกุญแจเหมือนกัน ก่อนจบกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องให้ผู้เขียนด้วย เพื่อเสริมสร้างพลังดีๆให้หมุนเวียน อย่าตักตวงความรู้อย่างเดียวนะ ต้องส่งเสริมกันและกันด้วย ขอบคุณค่ะ